ต้านไม่หยุดฉุดไม่อยู่แล้วจริงๆนะคะแต่ละบอกแต่ละวันเนี่ยนะเราบอกเลยว่าแต่ละมื้อแต่ละ
อืม ค่ะ
day สำหรับอิงฟ้ามีแต่คำว่าปังจริงๆ คุณผู้ชมขานะคะกับการไปเมืองคานส์ค่ะเออทำถึงจึ้งเกินคุณผู้ชม
นี่
และนี่คือสิ่งที่การันตีได้ดีเลยว่าสาวอิงฟ้าเนี่ยโกอินเตอร์ได้แบบจริงๆได้แบบเต็มตัวพี่ฟ้าแบบอุ้ยทำได้แบบสุดยอดมาก
อุ๊ย สวยมาก เออ
แล้วไปประเทศไหนคนรู้จักหมดคุณผู้ชม
อุ๊ยสวยจังอะ
อย่างปรากฏการณ์ที่ไปถึงเมืองคานเนี่ยนะเจ้าตัวสามารถสร้างมูลค่าสื่อมากที่สุดในเทศกาลครั้งนี้ได้ กับหมวดหมู่เกี่ยวกับ Top Celebrity by เอ็ม ไอ วี
ว้าว
นะ อุ้ยทำไปได้นะ หกจุดเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐตีเป็นเงินไทย
โอ้โฮ
สองร้อยยี่สิบ ล้านคุณพระคุณเจ้าทำได้ยังไง
ปาติโธ
แล้วก็ว้าวแล้วว้าวอีกว้าวแบบต่อเนื่องค่ะคุณผู้ชม แล้วกลับมาความปังก็ยิ่งกว่าเดิมนะโอ้โหต้องบอกเลยว่าตัวเนี่ยแทบไม่ได้อยู่ไทยแล้วพี่ฟ้าช่วงนี้เดินสายจัดแฟนมีตไปเลยฉ่ำๆถ้าลองนับนิ้วดูแทบจะไปทั่วโลกแล้วคุณผู้ชม เอเชียทัวร์เนี่ยทัวร์ไปแล้วหลายประเทศ ล่าสุดไปถึงอเมริกาใต้ค่ะ แดนละตินก็มีแฟนคลับอิงฟ้านะจ๊ะ
ว้าว
สาวอิงฟ้าเปิดใจให้ฟังด้วยว่าดีใจมากเลย ล่าสุดไปเจอแฟนๆที่บราซิลค่ะ แล้วก็เม็กซิโก
โอ้โฮคนเยอะมากเออ
ภาพที่ได้เห็นคนเต็มฮอล คุณนี่เป็นแบบภาพจริงคนจริงไม่ใช่ เอ ไอเออนะคะ
โอ้โฮ เอฟ ซี เขาทั่วโลกนะ
ทั่วโลกจริงๆนะอิงฟ้าบอกเลยว่าลึกๆเนี่ยตอนแรกไม่คิดด้วยซ้ำว่าอีกฟากฝั่งหนึ่งของโลกเนี่ยจะมีคนรู้จักแล้วก็รักในแบบตัวเธอมากขนาดนี้ค่ะอาจจะเป็นยังไงไปฟังกันเลยค่ะ
นี่บราซิลนี่ เออ
โหแบบ อบอุ่นมาก แล้วก็ไม่คิดว่าอีกทวีปหนึ่งคือขั้วหนึ่ง ของเขาเรียกอะไรอีกฟากหนึ่งของโลกอ่ะจะมีคนรู้จักเราแล้วก็ชื่นชอบเรา รักเราขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยเดือนกันยาก็จะมีไปฝรั่งเศส สเปน บาร์เซโลนาใช่ไหมคะแล้วก็มีอังกฤษค่ะ
คือเขาก็ชื่นชอบทั้งอิงฟ้าทั้งชาลอตเพราะเขาไปคู่กันเนาะแต่แบบสุดยอดจริงๆพี่ฟ้ารู้จักแบบข้ามโลกกันไปเลยเออ
เลย ความปังอืม ใช่ เลิศมากนะคะ